วันนี้เกดพาทุกคนมาที่เกาะเจจูนะคะ ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ วันตอนนี้กำลังมาเที่ยวสวนส้มไร้เมล็ดเป็นสินค้าเกษตรของที่เกาะเจจูนะคะ ต้องบอกว่าส้มที่นี่อร่อยแล้วก็หวานมากๆเลย แถมเวลาลงมาตรงนี้ลมก็แรงหนาวก็หนาวนะคะ อากาศ ห้า องศา แต่ความรู้สึกพอลมมันแรงๆอย่างเงี้ย ผิวแห้งด้วย แล้วเราจะรู้สึกแบบหนาวเย็นมือสั่นเลยค่ะ นี่มือนี่เย็นเจี๊ยบเป็นน้ำแข็งเลย จมูกนี่คือเย็นเจี๊ยบเลยนะ เดี๋ยวให้ดูความสวยเนาะของส้ม แต่เกดให้ดูนะคะ นี่เลยสวนส้ม ส้มก็จะอยู่ มีหลากหลายสายพันธุ์เลย คือแบบเยอะจริงๆ นี่ข้างในนะคะ เยอะจริงๆ มาเที่ยวสวนส้มเย็นๆหนาวๆแบบนี้เกดก็มีเคล็ดลับค่ะ เมื่อกี้ก่อนที่จะลงจากรถนะคะ รถบัส ก็คือรีบเอากันแดดเลย บีบีกันแดดKETHYเนี่ยมาทาไว้ก่อน ถึงแดดจะดูอ่อนๆนะ แต่ลมเขาแรงมาก ทำให้ผิวเราแห้ง กันแดดก็จะช่วยได้ค่ะ ทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มเนียนใสขึ้น แล้วก็ป้องกันจากแสง ยู วี นะคะ และอย่าลืมตอนที่เราเนี่ยกลับจากเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ก็ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ทาเซรั่มนะคะ เคล็ดลับดีๆ เวลาที่เจออากาศหนาวจะเอาอยู่ แล้วก็ผิวสวยใสนะคะ เซรั่มบำรุงต้องมีค่ะ นี่เลย เกดก็พกมาให้ทุกคนดูด้วย ตัวที่เกดใช้นะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอย แล้วก็ความหมองคล้ำเอาอยู่นะ แล้วก็เรื่องของคนที่แพ้สารมาก็ช่วยได้ด้วย แก้แพ้ แก้ระคายเคือง ใช้เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแดด วันนี้พามาเที่ยวสวนส้มด้วยเลยนะคะ โอ้ นี่ คุยไปนี่คือ หนาวไปด้วยนะคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราจะมุดตรงนี้ด้วยสวนส้ม ส้มคือเยอะมากๆ นี่เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวยๆ ใสๆ ใช้KETHYนะคะ